ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม พบกับแอนเอ็มสายล่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกับเจ้าฟ้าปทุมนะครับ หมายนี้เป็นหมายที่เป็นต่อเจอเสียงใหญ่นะครับ จะ นกป่ากระโดดขึ้นคันฟ้านะครับ ไม่ยอมกระโดดใส่คอนครับ เดี๋ยว เปลี่ยนพะเนียดใหม่ครับพะเนียดเป็นพะเนียดที่ผมสะสม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะมีแต้มกันไหมครับผม หมายนี้เป็นหมายเสียงใหญ่นะครับหมาย เสียงใหญ่ใน อี พี ที่แล้วครับที่เราเป็นต่อ มันขึ้นแต่ โอเคครับผมนี่ก็ แต้มแรกก็เปิดแล้วนะครับ ฟ้าปทุมนะครับผม อันนี้เป็นเป็น หมายแก้มือให้กับเจ้าเป็นต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบพะเนียดก็คือเป็น พะเนียดแบบกระเดื่องเนาะอันนี้เขาเรียกว่ากระเดื่องใช่ไหมครับนี่ อ่าก่อนหน้านี้เป็นของช่างมวลนะครับอันนี้เป็นของช่างพงนะครับที่อยู่กรุงเทพ ของตาพงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เจ้าเสียงใหญ่ตัวนี้ จะสวยไหมเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับผม ครับผม ปลดออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ครับผมหลังจากสำรวจแล้วก็ไม่มีบัวแต้มไม่มีหมกซับนะครับผม หมึกสอก็ โอเคครับผม ก็พอมี เอ่อ มดง่ามอยู่ ดูชมหน้าของเขาครับ ก็เป็นหมายแก้มือให้กับเป็นต่อนะครับเพราะว่านกตัวนี้มันกระโดดขึ้นคันฟาดอย่างเดียวไม่ยอมกระโดดใส่คอนนะครับ เที่ยวนั้นผมมาเจอเขาตอนช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ แล้วก็ ไม่ได้ตัวครับเที่ยวนี้ก็เลยเอาฟ้าปทุมมา จัด เลยครับผม ดูโฉมหน้าครับนกตัวนี้เสียงใหญ่ครับผม เสียงใหญ่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่แวะเข้ามาชมและให้กำลังใจตลอดเรื่อยมานะครับทางช่องแอนเอ็มสายล่าก็ กล่าวคำว่าขอบคุณครับผมคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ